สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็อยู่กับ Satellitespace ผมกับเกม Digimon World ครับก็ part นี้ครับเราจะมาลองตกซีดามอนอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า อยู่ดีๆก็อยากเกิด การตกปลาขึ้นมาครับแล้วก็ซีดามอนนี่ตอนที่ผมได้กิโลมอนมานี่เราก็ไม่ได้เจอเลยครับซีดามอนคือไม่มีวี่แววเลยเดี๋ยวผมจะมาดูว่าเนี่ยตอนที่มีโนเมมอนนะครับซีดามอนจะมาหรือเปล่าครับ รู้สึกว่าจะมาครับนี่ครับ มันเป็นเงาใหญ่ๆครับไม่เหมือนเงาปลาครับเหมือนเงาสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างที่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ครับ ไอ้กากบาทนั่นคือปลาที่แบบว่าเป็นมังสวิรัติครับมันจะกินพวกคงพวกเห็ดอะไรอย่างงี้ครับถ้าเป็นเนื้อมันจะแบบว่ายี้แหวะไม่กินนะครับระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้ที่เราทำคือรอครับรอซีดามอนมากินครับซึ่ง มันเกิดโอกาสน้อยมากครับมันว่ายผ่านไปแล้วสองรอบครับเมื่อกี้ครับ เอ๊ะผมแปลกใจว่าทำไมมันมันมา เพราะว่าตอนกิโลมอนนี่ผมแบบว่ามารอที่ท่าน้ำสี่ห้าวันเลยนะคือไม่มีวี่แววเลย แต่ว่าอันนี้กลับมาเฉยครับผมงงมาก ที่งงไปกว่านั้นคือทำไมไม่กินเหยื่อ นี่มีเนื้อมาลอยต่อหน้ามึงเลยนะไม่กินเลยเหรอ เฮ้ยไม่มียาพิษนะไม่มียาพิษ ซีดามอน โอเคครับผมว่าตรงนี้ครับ perfect spot ครับแน่นอนครับ นี่เลยครับ ตำแหน่งที่แบบว่า ยังไงก็น่าจะได้ครับ ทำเลดีครับตรงนี้ เสือกไกลเกินไปอีก โอเคโอเคอะ ยอมได้ยอมได้เพื่อซีดามอนเอายอมยอมอะยอม นี่ผมขนาดยอมโดดฝึกดีมอนเลยเนี่ยความจริงแล้วผมต้องฝึกให้ ดีมอนผมเก่งกว่านี้นะแต่ว่าไม่เอาครับ ซีดามอนต้องมาก่อนครับ แล้วมันก็ไม่กินไง เออ แล้วที่สำคัญคือผมมีเนื้ออันเดียวด้วยเนื้อชิ้นเล็กนะชิ้นใหญ่คือผมกะไว้ไว้ขายไว้เอาไว้ให้ดีมอนกินอย่างเงี้ยชิ้นเล็กมันแบบว่าถูกๆดี แต่ดูสิครับ ดูสิ่งที่ซีดามอนมันทำกับผมเฮ้ยกินแล้วครับกินแล้ว ซึ่งการกินของซีดามอนนี่จะไม่เหมือนกับดีมอนทั่วไปจะไม่เหมือนกับปลาทั่วไปครับมันจะกินแบบกินแล้วคายกินแล้วคายกินแล้วคายอ่ะ คือไม่รู้ว่าระบบ การกินอาหารมึงเป็นอย่างนี้เหรอมึงชอบเล่นกับเหยื่อหรือยังไงคือต้องตอดก่อนคือลักษณะตัวลักษณะปากมึงไม่น่าจะ เรียกว่าใช้อาการตอดได้นะมึงน่าจะแบบว่าง่าไปทั้งเบ็ดเลยน่าจะได้เลย นี่แบบว่ามันกินแล้วคายกินแล้วคายกินแล้วคายครับเนี่ยครับ เนี่ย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 กวนประสาทเนี่ยครับแล้วก็ โอเคครับได้แล้วครับ คือ มันมันไวมากครับเมื่อกี้มันไวมากมันไวจนแบบว่าผมไม่มีเวลาดีใจครับ ฮะอะไรเนี่ยนี่มันเป็น ผู้คุ้มกันทะเลสาบงี้เหรอ อ๋อใช่ฉันชื่อว่าซีดามอน ดูครับดูปากมัน คือลักษณะปากลักษณะตัวงี้มึงอมแล้วคายอมแล้วคายเหยื่อเหยื่อนี่ชิ้นเท่าโมเลกุลมดเองนะ เออนายเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ตกปลามากเลยใช่ไหมเนี่ยต้องการอะไรไหม ฮะอ๋อฉันรู้แล้วว่าทำไม คนถึงเรียกนายว่าเป็นผู้ปกป้อง ใช่ฉันมี คำขอร้องอ่ะ โอเคเราเป็นเพื่อนกันเถอะมาเป็นเพื่อนกันเถอะนะโอเคได้ เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะตอนนี้ แล้วก็ฉันจะให้คุยกับนายเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเป็นเพื่อนกัน ถ้าเกิดนายเล่นขลุ่ยนี่ที่ใกล้กับทะเลสาบนี่แล้วก็ฉันจะพานายไปที่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะแห่งนี้ เพราะฉันหมายความว่าสามารถไปอีกฝั่งหนึ่งได้งั้นเหรอขอบใจนะ ทางเหนือของทะเลสาบนี้เป็น ที่อยู่ของป่าปริศนา อยากจะไปตอนนี้เลยไหม ไปเลยครับ แล้วมาเพื่อสิ่งนี้ครับ แล้วก็มาถึงแล้วครับ Beetle Land ครับ ที่นี่ monster ค่อนข้างเลเวลสูงครับ แล้วก็รู้สึกว่านูเมมอนนี่เหนื่อยมากครับหลังจากการฝึกนรกครับฝึกวันละประมาณยี่สิบสามชั่วโมงครับอีกหนึ่งชั่วโมงคือให้ยืนเฉยๆครับไม่ให้กินไม่ให้นอนครับ คือเป็นการที่แบบว่าฝึกนรกมากเดี๋ยวผมจะให้ดูค่า status นะครับว่าการฝึกนรกเนี่ยทำให้แบบว่ามีค่า status ยังไงนะครับ นี่ครับอย่างที่เห็นครับคือมีเลือดพันหกครับ คือฝึกนรกยังไงเนี่ย แล้วดูครับดูค่าไวรัสครับค่าที่เป็นรูปอุนจิตรงด้านล่างครับที่เขียนว่า วี ไอ อาร์ ครับคือมันถ้ามันเต็มหลอดเมื่อไหร่เนี่ยคือแปลว่าคือดิจิมอนแล้วเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นไอขี้โรคเต็มตัวแล้วครับมันจะกลายร่างเป็นดิจิมอนประเภทอุนจิครับซึ่งตอนนี้มันใกล้เต็มเต็มทีแล้วนะครับคือเลี้ยงไม่รู้เลี้ยงยังไงครับมันกลายเป็นอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ค่า status บอกได้คำเดียวครับว่า เออเร็วมากครับแต่ว่าเราไม่แคร์ครับเราไม่สนจะเหนื่อยจะตายไงเราไม่สนครับไม่นอนนะครับ ผมมาที่นี่เพราะว่าผมไม่ได้จะมาประกวด การต่อสู้หรือว่า arena อะไรนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ดิจิมอนประเภทแมลงเท่านั้นนะครับถึงจะเข้ามาแข่งในนี้ได้นะครับแต่ว่าผมจะมาเอาดิจิมอนที่นี่ครับประมาณสองตัวครับตัวแรกนี่คือตัวนี้ครับ มันชื่อว่าคาบูเทเลมอนครับอ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับผมคุยกับดิจิมอนผิดตัวครับผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ โอ้ฉันเหนื่อยกับการฝึกที่นี่เหลือเกินอ่ะ ฉันควรทำยังไงดี ทำอะไรล่ะ เออนายฝึกที่ไหนเนี่ย เอ่อบางทีก็ไปฝึกที่ training ground อ่ะฉันเบื่อที่จะฝึกเหลือเกินอ่ะฉันอยากจะอยู่เพื่อการต่อสู้ อ้าว อ๋อเราตอบผิดข้อครับ เราต้องตอบ arena ใช่ไหม โอเคฉันอยากจะไปที่นั่นน่ะ ฉันจะไปฝึกที่นั่นแล้วกันอ้าวเดี๋ยวนะ training ground มันมันไม่ใช่เป็นสถานที่ของเราเหรอครับ ผมนึกผมนึกว่า training ground คือไอ้ ที่ฝึกของเราที่ไปกันบ่อยๆนะเนี่ย เอาให้ตายสิ แล้วก็มีดิจิมอนอีกตัวหนึ่งครับที่เราจะ ไปเอากันนะครับ ไปเอาที่ว่าคือไปเก็บครับไปคอลเลกชันครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้ เฮ้ยนายมาที่นี่เพื่อต้องการจะ สู้กับเอ่อจะมาทำการประกวดแข่งแมลงใช่ไหมโอ้โหมึงเรียกซะแบบว่าเรียกซะกระจอกเลย Bug Battle Contest มึงทำยังไงเป็นแบบว่างานกีฬาชนด้วงอ่ะ เอ่อตอนนี้นายคงต่อสู้ด้วยไม่ได้นะเพราะว่าดีมอนนายไม่ใช่อ่ะโอเคฉันจะสอนนายบางอย่างแล้วกันที่เป็นประโยชน์อ่ะ อันนี้คือไม่เกี่ยวหรอกครับเป็นข้อมูลที่แบบว่าไร้สาระมาก ตัวไหนเนี่ยน่าจะเป็นตัวด้านบนครับผมคุยผิดตัวอีกแล้วครับ ไม่ฝึกครับไม่ฝึกไม่ฝึก นี่เลย ทำยังไงดีเนี่ยฉันถึงจะทำการชนะคาบูเทเลมอนได้เนี่ย อืมบางทีนายจะต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นนะ โอเคฉันจะฝึกก็ได้ ตอบผิดข้ออีกแล้วครับ โอเคงั้นมาที่เมืองสิ โอเคนายนี่มันเยี่ยมจริงเลยฉันจะไปที่เมืองก็แล้วกันนะ แล้วก็ไปแล้วครับ โอเคครับผมมาที่เกาะแมลงเพื่อทำภารกิจแค่นี้ครับ เอาดีมอนสองตัวนี้กลับไปเท่านั้นเองแต่ว่ามันช่วย ผมเนี่ยทำการฝึกดีมอนได้ดีมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมันจะแบบว่าสองตัวนั้นนะมันจะทำให้ เวลาเราฝึกเนี่ยค่า status อะไรมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับมันก็เป็นอะไรที่ดีมากครับ เดี๋ยวผมไปคุยดีมอนสองตัวนั้นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ นูเมมอนนะครับมีค่า status ที่แบบว่าค่อนข้างดีแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันแบบว่า คืออย่าว่าแต่แบบว่าอย่าว่าแต่ไปแบบไปแบบไปห้องบอสไปห้องอะไรเลยแค่ไอ้ดีมอนที่อยู่อยู่ป่าด้านล่างนี่ก็ตายแล้วครับอ่าป่วยแล้วป่วยแล้วพอดีเลยงั้นเดี๋ยวผมจะไปหาดีมอนในตัวหนึ่งแล้วกัน คือทำการเก็บ quest ไปเลยหลายๆทีเลยแล้วกันนะครับ โอเคเก็บรวดเดียวไปเลยแล้วกัน ก่อนอื่นเราต้องไปที่ฟิตแลนด์ครับเพื่อเดี๋ยวผมดูก่อนว่าป่วยจริงหรือเปล่า โอเคป่วยครับ คือมันพร้อมจะตายได้ทุกเมื่อเลยตอนนี้ดีมอนเราเนี่ย คือเหมือนกับว่าเอามันมาทรมานอ่ะเหมือนทารุณกรรมสัตว์ยังไงชอบกล โอเคครับเดี๋ยวผมไปที่ฟิตแลนด์ก่อน เอ้ยหรือว่าผมต้องอ่านอ่านไอ้นี่ก่อนอ่านบอร์ดประกาศก่อน ของเชลมอน เดี๋ยวผมขอไปคุยกับที่บอร์ดประกาศแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ครับเดี๋ยวไม่ใช่ไปแล้วก็เสียเวลาฟรีเลย คือถ้ามีข้อมูลในบอร์ดประกาศเนี่ยบางทีเราจะเจอดีมอนก็ได้นะครับ ตอนนี้ตังค์นี่แบบว่าจนมากครับดูครับเหลืออยู่ สองพัน กว่าบาท เหลือเหลืออยู่ สองพัน กว่าบิต สองพัน กว่าบาทนี่คือคนละสกุลเงินกันแล้ว เพราะว่าผมไปเสียเงินซื้อของบางอย่างครับที่มันมีชื่อว่าไอ้นี่ครับ เอ้ยเดี๋ยวจะไปชมมันทำไมล่ะ นั่นครับกระโดดดึงดังเลย ผมไปซื้อนี่มานะครับเป็นคู่มือการฝึกครับซื้อมาจากพิกซิมอนครับที่อยู่ในร้านขายไอเทมครับซึ่งมันก็หาตัวยากครับขนาดมันมาอยู่ในเมืองแล้วมันยังหาตัวยากเลยนะครับ ก็คือว่า พอเราได้ไอเทมนี้ขึ้นมาครับเราจะทำให้แบบว่าฝึกดิจิมอนเนี่ยได้ดีมากขึ้นครับแล้วก็ตอนนี้ครับ เราไม่ทำอะไรครับเราจะมามายืนรออย่างเงี้ยครับรอให้มันป่วยตายเงี้ยแหละครับรอให้ดิจิมอนเราป่วยนะครับแล้วก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งครับพาดิจิมอนเราไปที่บ้านของเขานะครับผมจะดูว่าเป็นจริงหรือเปล่าผมไม่เคยได้ดิจิมอนตัวนี้มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลองใน part นี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดิ come on ดูครับตอนนี้มันลิ้นห้อยมันเหมือนมันเหมือนว่าอยากจะตายเต็มทีแล้ว เหมือนแบบว่าอ๋อกูเพลียมากกูพร้อมตายได้ทุกเมื่อเลย ตอนนี้คือค่าอารมณ์ค่าอะไรต่างๆนะไม่มีแล้วครับ คือมีอย่างเดียวคือหิวเหนื่อยแล้วก็จะตายแล้ว สำหรับดิจิมอนเรานะครับโอเคให้กินเนื้อไปอ่ะ เผื่อจะพึงพอใจมากขึ้น อ้าว โอเคครับ ตอนนี้อิ่มแล้วแต่ยังป่วยอยู่ป่วยเหนื่อยและง่วงมาก แต่ว่าเราก็ไม่แคร์ครับ ดิจิมอนตัวนี้เหมือนเกิดมาเพื่อพลีชีพเพื่อตายอยู่แล้วครับเราไม่แคร์อะไรเท่าไหร่ครับ โอเคเฮ้ย ผมไม่รู้นะว่าจะต้องรออีกนานเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหโหโห ป่วยดิครับป่วยดิรีบๆป่วยดิรีบๆหมดสติดิ ผมเคยอ่านในคู่มือครับมันบอกว่า พอเราพาดิมอนไปป่วยเนี่ยมาครับมันจะหมดสติในกลางดงหิมะครับแล้วก็จะมีดิมอนมาช่วยเรานะครับซึ่งตอนนี้มันไม่เห็นมันป่วยเลยมันแค่ทำการลิ้นห้อยไปแล้วก็ทำตาเกือกกิ้งไปมาเท่านั้นเอง ไม่เห็นว่ามันจะมีอาการป่วยตรงไหนเลย เดี๋ยวดิป่วยดิน็อกดิสลบดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แล้วก็ดีมอนเหมือนบอกว่าเออรีบๆเอากูไปนอนที <laughs> กูง่วงแล้วอ่ะนอนนะนอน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 โอเคดีดีใจอย่าเลียหน้ากูไม่ชอบรังเกียจ โอเคครับนอนไปนอนไป อ่ะ คราวนี้มึงป่วยแล้ว โอเครีบๆสลบได้แล้ว นะฉีดยาไม่ฉีดไม่ฉีดกูรอมึงสลบนี่แหละกูรอโอกาสนี้มานานแล้ว เร็วรีบๆน็อกเร็วรีบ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  อ่ะป่วยแล้วครับป่วยเอ้า เอ้า what อ้าว งานงอกครับ เฮ้ย อย่าทำให้ดิมอนป่วยสิ รู้สึกว่า เอ่อ ชีวิตของดิมอนนายเนี่ยมัน อายุสั้นไปหน่อยหนึ่งนะ เราต้องระวังตัวหน่อยแล้วกัน ปรากฏว่าไม่ได้ครับ คือรอทำไมเนี่ย รอแล้วไม่ได้เนี่ย ผมนี่ถึงก็เกาหัวเพราะเพราะความเซ็งครับ อันนี้คืออะไรแมลงวัน บินทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมมีแมลงวันมามาบินด้วย บินเพราะว่าชอบกลิ่นของมึงใช่ไหมกลิ่นมึงแบบว่ามาดามหอมชื่นใจดี คือกลิ่นหอมจนมีแมลงวันมาตอมเลย เอ้ยแต่รู้แต่ผมเห็นเหมือนค่าอารมณ์มันสูงมากสูงเพิ่มขึ้นนะ เนี่ยครับด้านขวาเนี่ยเหมือนกับว่าเนี่ย เหมือนอารมณ์จะดีขึ้นครับเวลามองแมลงวันครับเหมือนกับว่า คือไม่ใช่ว่าอยู่กับเราคนเดียวมีแมลงวันมาเป็นเพื่อนร่วมทางด้วย แล้วมันก็เหม่อครับ เดี๋ยวนะทำหน้าทำไมมึงทำหน้าอย่างนี้อ่ะทำหน้าเหมือนจะตายตลอดเวลาเนี่ย โอเคครับ part นี้ครับผมขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่ทำให้ผิดหวังครับคือเราไม่เจอดีมอนครับ แต่ว่า ยังไงก็ตามครับผมต้องทำการฝึกดีมอนครับให้ดีกว่านี้ครับแล้วก็เพื่อไปที่ยัง Toy Factory ครับแล้วอาจจะเป็นใน part หน้าครับ part นี้ก็เอ่อไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกัน part หน้าครับบ๊ายบาย